แล้วก็ขนไปจั่งซี้ล่ะครับ รถยู้รถน้ำ รถเข็นครับขนผลใหญ่ โอ้ยเฮียหยุดครับวันนี้เช้าวันหยุด ไปส่งปุ๋ยคอก นี่ครับนี่ กำลังเอาลำเลียงขึ้นรถครับ อากาศบ่เย็น บ่หนาวครับ สบายสบายเลยแต่ยามเช้าหมอกหลาย ใส่รถลำเลียง บรรยากาศ ขนปุ๋ยคอกครับ นี่ รอรถน้ำเราก็ อย่างอ่อนเลยครับ <laughs> โอ้ยนะ เป็นกำลังมัดอยู่ครับ
เธอชอบท่องเที่ยว
นี่
ทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน คนสถาน
มาหอดเราก็ จับเลยครับ
เป็นโลกกว้างเธอบอกว่ายิ่งเที่ยวมากเท่าไหร่ก็เหมือนไม่มีอะไรใหม่อีกต่อไปแล้ว
ใส่
ในขณะที่โลกภายในที่เธอท่องเที่ยวอยู่นั้นก็หมายถึงการปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิ
นี่ครับ ซึบ
ทำเพียรภาวนา
เที่ยวละหา
ซึ่งก็มีแต่เรื่องที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ให้เธอได้ค้นพบอยู่เธอไป
เที่ยวละหาสอบครับ มัดแบบนี้ครับมัด
ในการ
ทีละสอบ
เดียวกับนิสา
ยังพันกอกอยู่หลายอยู่ครับนี่เห็นป่ะครับ
หลายเรื่อง
กองไว้
แต่เธอก็บอก
มีเวลาเดี๋ยวก็สิได้กอกตัววันหยุดนี่แหละ
แต่เท่าที่จำได้แม่น
ปุ๋ยคอกงามงามครับ
นิสาว่าการทำบุญ
โอเคครับ
ในส่วนของเธอเธอชอบ
ขออนุญาตคนต่อครับ
เพียรภาว
ไอ้ผักน้ำ